สวัสดีค่ะนักเรียนพบกันอีกแล้วนะคะกับ aksononlearn ค่ะ พบกับครูพี่โอนะคะในวิชาสังคมศึกษานะคะในระดับชั้นป .5 ค่ะ วันนี้นะคะเราก็ยังคงเรียนกันอยู่ในหน่วยที่หนึ่งนะคะเรื่องศาสนาของเราค่ะ เรื่องที่เราจะเรียนรู้กันในวันนี้นะคะ ในบทที่สามเรื่องเรียนรู้แบบอย่างที่ดีก็คือเรื่องแบบอย่างการทำความดีค่ะ แต่ก่อนที่นักเรียนจะได้เรียนนะคะเนื้อหาในเรื่องนี้นะคะครูพี่โอก็มีคำถามนะคะคำถามที่ครูพี่โอจะถามนักเรียนนะคะก็มีดังนี้ค่ะ การเรียนรู้แบบอย่างในการทำความดีจะส่งผลดีต่อตัวเราอย่างไรนะคะนักเรียนลองคิดสิคะถ้าเราเรียนรู้เรื่องแบบอย่างในการทำความดีเนี่ยมันจะส่งผลดีกับตัวเราอย่างไรนะคะลองคิดสักหนึ่งหรือสองข้อนะคะ คิดได้หรือยังคะถ้าคิดได้แล้วนะคะลองมาดูซิว่าคำตอบของนักเรียนเนี่ยจะตรงกับของครูพี่โอหรือเปล่านะคะการเรียนรู้แบบอย่างในการทำความดีจะส่งผลดีต่อตัวเราอย่างไรนะคะอันดับแรกเลยเราก็จะมีแบบอย่างที่ดีนะคะในการทำสิ่งต่างๆนะคะทำให้เราเนี่ย ดำเนินชีวิตไปในแนวทางที่ถูกต้องและก็สามารถทำสิ่งต่างๆได้สำเร็จนะคะแล้วก็อีกข้อหนึ่งก็คือทำให้เราเนี่ยมีแบบอย่างนะคะในการดำเนินชีวิตนะคะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะประสบความสำเร็จได้นะคะดังบุคคลตัวอย่างนะคะที่เราเอามาเป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิตของเรานั่นเองนะคะในเรื่องนี้นะคะเราก็จะเรียนนะคะมีอะไรบ้างนะคะนักเรียนมาดูพร้อมกันเลยค่ะเรื่องแบบอย่างการทำความดีนะคะในระดับชั้นนี้นะคะนักเรียนจะได้เรียนแบบอย่างการทำความดีนะคะของใครบ้างเรามาดูกันนะคะอันดับแรกเลยก็คือเป็นแบบอย่างการทำความดีของพุทธสาวกค่ะก็คือพระโสนโกริวิสะนะคะแล้วก็ชาวพุทธตัวอย่างนะคะที่นักเรียนจะได้เรียนในระดับชั้นนี้นะคะก็คือสมเด็จพระสังฆราชค่ะสาปุตสเทโวนะคะแล้วก็อาจารย์เสถียรโพธินันทะค่ะส่วนชาดกนะคะที่นักเรียนจะได้เรียนนะคะก็จะมีสองเรื่องค่ะก็คือเรื่องจุลเศรษฐทิชาดกนะคะหรือว่าเศรษฐีหนูแล้วก็วันนาโลหะชาดกนะคะหรือว่าเรื่องหมาจิ้งจอกจอมยุยงนั่นเองนะคะถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะคะเราไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะอันดับแรกนะคะเราก็จะมาเรียนนะคะแบบอย่างการทำความดีของพุทธสาวกนะคะก็คือพระโสนโกริวิสะนั่นเองนะคะซึ่ง ท่านเนี่ยก็เป็นเอตทัคคะในทางผู้ปรารถนาความเพียรนั่นเองนะคะโดยประวัติก็มีอยู่ว่าพระโสณโกลิวิสะเนี่ยเดิมชื่อว่าโสนะค่ะเกิดในตระกูลเศรษฐีนะคะเมืองจำปาแคว้นอังคะนะคะซึ่งท่านเนี่ยก็มีลักษณะพิเศษคือจะมีฝ่ามือฝ่าเท้าเนี่ยที่อ่อนนุ่มนะคะแล้วก็จะมีขนอ่อนนะคะขึ้นที่ฝ่ามือฝ่าเท้าของท่านค่ะพระเจ้าพิมพิสารเนี่ยก็ทรงสดับถึงลักษณะพิเศษนี้ค่ะก็เลยรับสั่งให้พระโสนะเนี่ยไปเข้าเฝ้านะคะในคราวที่พระโสนะ ไปเข้าเฝ้าเนี่ยก็ได้มีโอกาสเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าด้วยนะคะเมื่อได้ฟังพระธรรมเทศนาของพระพุทธเจ้าแล้วเนี่ยพระโสนะก็เกิดความศรัทธาค่ะแล้วก็เลยขออุปสมบทเป็นพระภิกษุนั่นเองนะคะเมื่ออุปสมบทแล้วเนี่ยท่านก็ได้ตั้งใจศึกษาพระธรรมด้วยความเพียรค่ะท่านเนี่ยก็จะเดินจงกรมอย่างหนักเลยจนทำให้เท้าของท่านเนี่ยแตกนะคะเมื่อเดินด้วยเท้าไม่ได้นะคะท่านจึงใช้วิธีการคานด้วยเข่าแล้วก็ฝ่ามือทั้งสองค่ะจนกระทั่งเข่าแล้วก็ฝ่ามือของท่านเนี่ยแตกนะคะแม้กระนั้นเนี่ยท่านก็ยังไม่บรรลุธรรมค่ะท่านจึงเกิดความท้อแท้ค่ะ เมื่อพระพุทธเจ้าทรงทราบเนี่ยก็เลยเสด็จมาแล้วก็ประทานโอวาทนะคะด้วยข้ออุปมาเรื่องพิณสามสายนะคะว่าสายพิณเนี่ยนะคะเมื่อขึงหย่อนเกินไปย่อมส่งเสียงไม่น่าฟังนะคะเมื่อขึงตึงเกินไปก็จะขาดนะคะแล้วก็ไม่อาจส่งเสียงได้อีกฉะนั้นนะคะเพื่อผลอันดีที่สุดเนี่ยก็ควรขึงให้พอเหมาะนะคะซึ่งจะทำให้พิณนั้นนะคะสามารถที่จะส่งเสียงอันไพเราะได้นั่นเองนะคะเมื่อท่านโสนะโกลิวิสะเนี่ยปฏิบัติตามพระโอวาทนะคะที่พระพุทธเจ้าได้ทรงแนะนำเนี่ยก็คือให้ปฏิบัติด้วยความพอเหมาะพอดีนะคะตามทางสายกลางนะคะไม่ช้านะคะท่านก็ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์นั่นเองนะคะคุณธรรมนะคะที่ได้รับจากการศึกษาประวัติของพระโสนโกลิวิสะเนี่ยก็คือหนึ่งก็คือความเพียรนั่นเองนะคะคนที่มีความเพียรเนี่ยก็จะประสบความสำเร็จได้นะคะแล้วก็สองก็คือความพอดีค่ะก็คือการกระทำทุกอย่างเนี่ยก็ควรปฏิบัติตามทางสายกลางไม่มากหรือไม่น้อยเกินไปนั่นเองนะคะซึ่งคุณธรรมนะคะที่นักเรียนได้รับจากการศึกษาประวัติของพระโสนะโกลิวิสะเนี่ยนะคะก็คือความเพียรและความพอดีเนี่ยนักเรียนสามารถนำไปปรับใช้นะคะในชีวิตประจำวันของนักเรียนนะคะในการศึกษาเล่าเรียนนะคะเช่นความภาคเพียรในการ มุมานะอ่านหนังสือนะคะก็จะทำให้นักเรียนเนี่ยประสบความสำเร็จในการเรียนค่ะหรือว่าความพอดีก็คือเวลาอ่านหนังสือนะคะก็ไม่อ่านจนดึกเกินไปนะคะหรือว่าเวลาทำกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่ในการเรียนเนี่ยไม่หักโหมเกินไปนะคะถ้านักเรียนหักโหมนะคะทำสิ่งต่างๆเนี่ยเกินพอดีไปเนี่ยแทนที่นักเรียนจะได้รับความสำเร็จก็อาจจะเกิดข้อผิดพลาดนะคะแล้วก็ทำให้ไม่สามารถบรรลุผลสำเร็จได้นั่นเองนะคะก็จบไปแล้วนะคะกับประวัติพุทธสาวกค่ะต่อไปนะคะเราจะ เริ่มนะคะเรียนเกี่ยวกับประวัติของชาวพุทธตัวอย่างค่ะถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะคะเรามาเริ่มเรียนกันเลยค่ะชาวพุทธตัวอย่างนะคะที่นักเรียนนะคะจะได้เรียนในระดับชั้นนี้นะคะก็คืออ่าประวัติของสมเด็จพระสังฆราชสาปุสสเทโวนะคะและก็อาจารย์เสถียรโพธินันทะนะคะถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะคะเราก็จะไปเรียนประวัติของทั้งสองท่านดังนี้เลยค่ะสมเด็จพระสังฆราชสาปุสสเทโวนะคะ เป็นสมเด็จพระสังฆราชนะคะพระองค์ที่เก้าแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ค่ะทรงครองวัดราชประดิษฐ์สถิตมหาสีมารามนะคะในสมัยรัชกาลที่ห้าค่ะทรงดำรงตำแหน่งนะคะเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบหก ค่ะถึงพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบสอง ค่ะพระองค์นะคะประสูติที่จังหวัดนนทบุรีนะคะเมื่อพุทธศักราช สองพันสามร้อยห้าสิบหก ค่ะต่อมาพระองค์เนี่ยบรรพชาเป็นสามเณรนะคะเมื่อพระชันษาได้สิบสี่ปีนะคะได้เข้าแปลพระปริยัติธรรมค่ะเป็นครั้งแรกโดยแปลได้สองประโยคนะคะ พระองค์เนี่ยได้ถวายตัวเป็นศิษย์อยู่ในสำนักของรัชกาลที่สี่ค่ะตั้งแต่ยังทรงเป็นสามเณรนะคะแล้วก็ได้ศึกษาพระปริยัติธรรมต่อจนชันษาได้สิบแปดปีค่ะจึงทรงแปลพระปริยัติธรรมอีกครั้งหนึ่งนะคะในครั้งนี้เนี่ยทรงแปลได้เก้าประโยคค่ะเป็นสามเณรองค์แรกที่ได้ปริญญาเก้าประโยคในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์นะคะพระองค์นะคะได้อุปสมบทณวัดราชาธิวาสค่ะเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเจ็ดสิบหก ค่ะต่อมาเนี่ยก็ได้ลาสิกขาเป็น ฆราวาสอยู่ระยะหนึ่งนะคะแล้วก็ ในเวลาต่อมาเนี่ยรัชกาลที่สี่เนี่ยได้โปรดเกล้านะคะให้อุปสมบทใหม่ค่ะเมื่ออุปสมบทแล้วเนี่ยก็ทรงแปลพระปริยัติธรรมอีกครั้งหนึ่งค่ะและทรงแปลได้ทั้งหมด เก้าประโยคค่ะจึงมีผู้ถวายสมัญญานามนะคะ ว่าสังฆราชสิบแปดประโยคค่ะในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด นะคะรัชกาลที่ห้าเนี่ยทรงพระกรุณาโปรดเกล้านะคะให้ทำการสังคายนาพระไตรปิฎกค่ะสมเด็จพระสังฆราชสาเนี่ยก็ได้ร่วมสังคายนาด้วยนะคะพระไตรปิฎกที่จัดพิมพ์ในครั้งนี้เนี่ยพิมพ์เสร็จนะคะในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบหก ค่ะสมเด็จพระสังฆราชสาเนี่ยทรงนิพนธ์นะคะหนังสือเทศนาแล้วก็ยังมีงานแปลพระสูตรนะคะแล้วก็หนังสือเบ็ดเตล็ดอื่นๆอีกมากเลยนะคะซึ่งผลงานของพระองค์เนี่ยยังคงใช้ในการเทศนาแล้วก็ศึกษาเล่าเรียนนะคะของพระภิกษุสามเณรมาจนถึงปัจจุบันนะคะสมเด็จพระสังฆราชสานะคะทรงมีพระจริยวัตรที่สมควรนะคะเป็นแบบอย่างเช่นทรงปฏิบัติพระองค์ตามพุทธปณิธานสี่ประการนะคะทรงมีความเพียรพยายามขยันหมั่นเพียรในการศึกษาพระธรรมค่ะอันนี้เราก็จบไปนะคะซึ่ง แบบอย่างนะคะการทำความดีนะคะของพระสังฆราชสาเนี่ยนักเรียนก็สามารถเอามาใช้นะคะในชีวิตประจำวันได้นะคะต่อไปนะคะก็เป็นชาวพุทธตัวอย่างท่านต่อไปนะคะก็คืออาจารย์เสถียรโพธินันทะนั่นเองนะคะประวัติของท่านก็มีดังนี้นะคะเดิมนะคะท่านชื่อว่าอาจารย์เสถียรกมลมานนะคะเกิดเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนนะคะพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง ค่ะที่บ้านนะคะบริเวณตลาดเก่าเยาวราชนะคะอำเภอสัมพันธวงศ์นะคะกรุงเทพนะคะบิดาของท่านเนี่ยก็เป็นชาวจีนชื่อว่านายตั้งเปงทังนะคะแล้วก็มารดาก็ชื่อนางมาลัยค่ะอาจารย์เสถียรเนี่ยเรียนหนังสือในระดับชั้นประถมศึกษานะคะที่โรงเรียนราษฎรเจริญค่ะแล้วก็ไปเรียนต่อในระดับชั้นมัธยมศึกษานะคะที่โรงเรียนมัธยมวัดบพิตรพิมุขค่ะในวัยเยาว์นะคะอาจารย์เสถียรเนี่ยเริ่มมีจิตใจโน้มเอียงไปสู่พระพุทธศาสนาเช่นชอบวาดรูปพระพุทธเจ้านะคะชอบเล่นแต่งตัวเป็นพระจีนค่ะ อาจารย์เสถียรเนี่ยเป็นผู้ที่มีความเลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนานะคะก็จะชอบซื้อหนังสือเกี่ยวกับพระพุทธศาสนามาอ่านมากมายนะคะจนเป็นผู้ที่มีความรู้ความเข้าใจนะคะในพระพุทธศาสนาทั้งฝ่ายเถรวาทนะคะแล้วก็ฝ่ายมหายานนะคะนักเรียนอาจจะเคยได้ยินนะคะก็คือเถรวาทกับมหายานก็คือเป็นเป็นนิกายนะคะเป็นชื่อของนิกายของพระพุทธศาสนานั่นเองนะคะอาจารย์เสถียรเนี่ยก็เริ่มเขียนบทความธรรมะค่ะลงในหนังสือธรรมะแล้วก็เริ่มแสดงปาฐกถาในที่ต่างๆตั้งแต่อายุ สิบแปด ปีนะคะต่อมาเมื่ออายุได้ ยี่สิบ ปีเนี่ยก็เปลี่ยนนามสกุลใหม่ค่ะเป็นโพธินันทะนะคะซึ่งแปลว่าผู้มีความพอใจในการตรัสรู้นะคะโดยมีความประสงค์ให้ใกล้ชิดพระศาสนานะคะแล้วก็อุปสมบทที่วัดกันมาตุยารามนะคะเป็นระยะเวลาหนึ่งเดือนเศษค่ะแล้วจึงลาสิกขานะคะไปเป็นอาจารย์นะคะในมหามกุฏราชวิทยาลัยค่ะท่านถึงแก่กรรมนะคะเมื่ออายุได้ สามสิบแปด ปีค่ะอาจารย์เสถียรโพธินันทะเนี่ยได้ปฏิบัติหน้าที่ชาวพุทธที่ดีนะคะแล้วก็เป็นแบบอย่างที่ดีก็คือสนใจใฝ่รู้ใฝ่เรียนนะคะในพระพุทธศาสนาค่ะปฏิบัติตนเป็นลูกที่ดีนะคะจึงสมควรได้รับการยกย่องนะคะที่จะเป็นชาวพุทธตัวอย่างค่ะก็จบไปแล้วนะคะกับ ประวัติของอาจารย์เสถียรโพธินันทะนะคะซึ่งเป็นชาวพุทธตัวอย่างนะคะที่นักเรียนจะได้เรียนนะคะในระดับชั้นนี้นะคะนักเรียนจะเห็นว่านะคะประวัติของชาวพุทธตัวอย่างทั้งสองท่านนะคะที่นักเรียนได้ศึกษานะคะก็คือสมเด็จพระสังฆราชสา นะคะแล้วก็อาจารย์เสถียรโพธินันทะเนี่ยนะคะก็จะทำให้นักเรียนเนี่ยได้ข้อคิดนะคะในหลายๆด้านนะคะก็คือสามารถนำไปใช้นะคะในการดำเนินชีวิตนะคะได้นั่นเองนะคะต่อไปนะคะเรื่องที่นักเรียนจะได้เรียนต่อไปก็คือเป็นเรื่องของชาดกค่ะซึ่งในระดับชั้นนี้นะคะครูพี่โอก็ได้บอกไปแล้วว่านักเรียนก็จะได้เรียนสองเรื่องนะคะเราจะได้เรียนเรื่องอะไรนะคะเดี๋ยวเราไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ ชาดกนะคะที่นักเรียนจะได้เรียนในระดับชั้นนี้นะคะมีสองเรื่องดังนี้นะคะเรื่องแรกก็คือจุลเศรษฐทิชาดกนะคะหรือว่าเศรษฐีหนูนะคะแล้วก็เรื่องที่สองก็คือวันนาโรหชาดกนะคะหรือว่าหมาจิ้งจอกจอมยุยงนั่นเองนะคะถ้านักเรียนพร้อมแล้วเราไปเรียนเรื่องแรกกันเลยนะคะ ชาดกเรื่องจุลเศรษฐทิชาดกนะคะหรือว่าเศรษฐีหนูนะคะมีเนื้อหาดังนี้นะคะก็คือครั้งหนึ่งในอดีตนะคะมีเศรษฐีผู้หนึ่งค่ะที่สามารถพยากรณ์เหตุการณ์ล่วงหน้าได้นะคะอย่างแม่นยำวันหนึ่งเนี่ยเศรษฐีผู้นี้นะคะก็ได้นั่งรถม้าผ่านมานะคะแล้วก็เห็นหนูตายตัวหนึ่งบนถนนค่ะเศรษฐีผู้นี้ก็เลยพูดขึ้นมาว่าใครมีปัญญาย่อมสามารถนำหนูตายตัวนี้ไปเป็นทุนทำการค้าให้เจริญรุ่งเรืองได้ ชายหนุ่มยากจนคนหนึ่งนะคะได้ยินเศรษฐีกล่าวเช่นนั้นเนี่ยก็เลยคิดว่าจะนำหนูตายเนี่ยไปทำให้เกิดประโยชน์นะคะชายหนุ่มเนี่ยก็เลยนำหนูตายเนี่ยไปขายนะคะแล้วก็ได้เงินมาจำนวนหนึ่งนะคะแล้วก็นำเงินจำนวนนั้นเนี่ยไปซื้อน้ำอ้อยนะคะเพื่อที่จะแจกให้กับคนที่เก็บดอกไม้หลวงนะคะพวกคนเก็บดอกไม้หลวงเนี่ยก็มอบดอกไม้ตอบแทนแก่เขานะคะแล้วเขาเนี่ยก็ได้นำดอกไม้เหล่านั้นเนี่ยไปขายนะคะแล้วก็นำเงินจากการขายดอกไม้เนี่ยนะคะไปซื้อน้ำอ้อยมาแจกคนเก็บดอกไม้อีกแล้วก็ได้ดอกไม้มาขายอีกเขาทำเช่นนี้นะคะจนมีงานเพิ่มมากขึ้นนะคะวันหนึ่งนะคะลมพัดแรงนะคะและฝนตกนะคะจนต้นไม้ในสวนหลวงเนี่ยหักล้มระเนระนาดค่ะนายอุทยานเนี่ยรู้สึกกังวลเรื่องการขนย้ายต้นไม้ที่หักออกนะคะชายหนุ่มเนี่ยก็จึงเข้าไปขอกิ่งไม้กับนายอุทยานจากนั้นเนี่ยเขาก็ซื้อน้ำอ้อยไปแจกเด็กเลี้ยงโคแล้วขอให้พวกเด็กเลี้ยงโคเนี่ยขนกิ่งไม้ออกจากอุทยานนะคะแล้วก็นำกิ่งไม้เนี่ยไปขายให้ช่างปั้นหม้อนะคะทำให้ได้เงินนะคะแล้วก็หม้อน้ำอย่างดีเนี่ยมาหลายใบนะคะชายหนุ่มนะคะก็ได้นำเอาน้ำเนี่ยใส่หม้อนะคะแล้วก็ไปตั้งไว้ใกล้ๆกับประตูเมืองนะคะพอพวกที่หาบหญ้าผ่านมาเนี่ยก็จะเข้ามาตักน้ำแจกนะคะพวกคนหาบหญ้าเนี่ยก็พากันกล่าวขอบใจนะคะต่อมาชายหนุ่มก็ได้ยินข่าวว่าจะมีพ่อค้านะคะนำม้ามาขายเขาจึงไปขอหญ้าจากพวกคนหาบหญ้าเนี่ยนะคะมาคนละหนึ่งฟ่อนนะคะเมื่อพ่อค้าม้ามาถึงเนี่ยก็ไม่สามารถหาซื้อหญ้าที่ไหนได้จึงไปขอซื้อหญ้าของชายหนุ่มแต่เพียงผู้เดียวทำให้เขาเนี่ยสามารถที่จะขายหญ้าได้กำไรมากนะคะต่อมานะคะเพื่อนที่เป็นพ่อค้าทางน้ำเนี่ยก็มาบอกกับชายหนุ่มว่าวันพรุ่งนี้นะคะก็จะมีเรือสินค้าเนี่ยมาเทียบท่าเขาจึงนำเงินเนี่ยไปวางมัดจำสินค้าทั้งหมดและนำสินค้าไปขายต่อนะคะก็ทำให้ได้เงินเป็นจำนวนมากในเวลาไม่นานนะคะชายหนุ่มเนี่ยก็มีทรัพย์เป็นจำนวนมาก หลังจากที่ชายหนุ่มนะคะมีทรัพย์สมบัติมากนะคะร่ำรวยแล้วเนี่ยเขาก็ได้มาขอพบกับท่านเศรษฐีค่ะแล้วก็ได้เล่าเรื่องราวที่ผ่านมาของตนเนี่ยให้เศรษฐีฟังนะคะท่านเศรษฐีเนี่ยก็เห็นถึงความเฉลียวฉลาดนะคะแล้วก็วิริยะอุตสาหะนะคะรวมถึงความกตัญญูกตเวทีของชายหนุ่มผู้นี้ด้วยจึงได้ยกลูกสาวนะคะให้พร้อมกับมอบสมบัตินะคะให้ชายหนุ่มผู้นี้เนี่ยได้ครอบครองนะคะนักเรียนจะเห็นว่านะคะจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องนี้นะคะ สาเหตุมาจากที่ชายหนุ่มคนนี้มีสติปัญญาดีนะคะแค่หนูตายตัวหนึ่งนะคะก็ทำให้เกิดประโยชน์มากมายหลายๆอย่างนะคะไปซื้อน้ำอ้อยแจกคนนู้นคนนี้ความมีน้ำใจของเขาเนี่ยทำให้เขาเนี่ยได้รับนะคะผลของการกระทำที่ดีนั่นเองนะคะซึ่งนักเรียนก็สามารถที่จะนำเอานะคะแนวทางนะคะแนวคิดของชายหนุ่มผู้นี้เนี่ย มาใช้ในการกระทำสิ่งต่างๆนะคะก็จะทำให้นักเรียนเนี่ยสามารถที่จะประสบความสำเร็จได้นะคะนั่นเองต่อไปนะคะเราจะมาเรียนเรื่อง ชาดกเรื่องต่อไปนะคะก็คือเรื่องวันนาโรหชาดกนะคะถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะคะเราไปเริ่มเรียนกันเลยนะคะวันนาโรหชาดกนะคะหรือหมาจิ้งจอกจอมยุยงนะคะก็เป็นชาดกเรื่องหนึ่งนะคะโดยมีเรื่องราวนะคะดังนี้นั่นเองนะคะก็คือที่ป่าแห่งหนึ่งเนี่ยมีพญาสัตว์อยู่สองตัวค่ะอาศัยอยู่ในถ้ำเดียวกันนะคะพญาสัตว์ตัวหนึ่งเนี่ยก็คือพญาราชสีห์ค่ะส่วนพญาสัตว์อีกตัวหนึ่งก็คือพญาเสือโคร่งนะคะซึ่งพญาสัตว์ทั้งสองตัวเนี่ยเป็นเพื่อนรักกันค่ะแล้วก็มักจะออกล่าสัตว์มาหากินด้วยกันเสมอต่อมานะคะได้มีหมาจิ้งจอกตัวหนึ่งเนี่ยเข้ามาขออาศัยนะคะรับใช้พญาสัตว์ทั้งสองค่ะด้วยหวังว่าจะกินเศษเนื้อเหลือเดนโดยไม่ต้องลำบากหาด้วยตัวเองนะคะซึ่งพญาสัตว์ทั้งสองเนี่ยก็ยินดีให้หมาจิ้งจอกเนี่ยอยู่รับใช้นะคะหมาจิ้งจอกเนี่ยก็ได้กินเศษเนื้อที่เหลือจากพญาสัตว์ทั้งสองอย่างสุขสบายเลยแต่ด้วยจิตที่คิดไม่ดีมันจึงนึกอยากจะกินเนื้อของพญาสัตว์ทั้งสองบ้างนะคะด้วยเห็นว่าเนื้อสัตว์นะคะนานาชนิดเนี่ยมันก็เคยกินมาหมดแล้วเหลือแต่เนื้อของราชสีห์กับเนื้อเสือโคร่งเท่านั้นที่ยังไม่มีโอกาสได้ริมรองเลยนะคะมันก็นึกว่าเนื้อของพญาสัตว์ทั้งสองเนี่ยคงจะมีรสชาติอร่อยมากนะคะวันหนึ่งมันจึงได้เข้าไปหาพญาราชสีห์ค่ะแล้วก็พูดใส่ความว่านายครับนายเสือโคร่งพูดถึงนายว่าสีหน้าลักษณะท่าทางกำลังและความกล้าของนายเนี่ยไม่ได้เสี้ยวหนึ่งของนายเสือโคร่งเลยนะครับ พญาราชสีห์ได้ฟังก็กล่าวว่าเจ้าจงไปเสียเถิดข้าไม่เชื่อหรอกว่าเสือโคร่งเพื่อนข้าจะพูดอย่างนี้คั้นหมาจิ้งจอกนะคะได้โอกาสปฏิบัติพญาเสือโคร่งค่ะก็พูดใส่ร้ายพญาราชสีห์ให้พญาเสือโคร่งฟังพญาเสือโคร่งฟังจึงนำความดังกล่าวมาเล่าให้พญาราชสีห์ฟังอย่างเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งพญาราชสีห์เตือนสติพญาเสือโคร่งโดยกล่าวว่า คนที่เชื่อผู้อื่นมากกว่ามิตรของตนจะทำให้เสียมิตร เมื่อได้ฟังพญาราชสีห์พูด พญาเสือโคร่งก็กล่าวขอโทษพญาราชสีห์ พญาราชสีห์ก็ยินดียกโทษให้กับพญาเสือโคร่งนะคะ เมื่อเจ้าหมาจิ้งจอกจอมยุยงนะคะ เห็นว่าเรื่องที่ตนกุขึ้นเนี่ยผิดแผน ก็ไม่อาจอาศัยอยู่กับพญาสัตว์ทั้งสองต่อไปได้นะคะ มันจึงรู้สึกเสียหน้าแล้วก็ละอายใจยิ่งนัก จึงหลบเข้าป่าไปนะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะนักเรียน ก็จบไปแล้วนะคะ นักเรียนได้ข้อคิดนะคะ จากชาดกเรื่องนี้อย่างไรบ้าง นะคะ ชาดกเรื่องนี้นะคะ ก็ให้ข้อคิดกับนักเรียนก็คือว่าเราเนี่ย ต้องเชื่อนะคะในมิตรของตนนั่นเองนะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่เชื่อนะคะ ไปเชื่อคนอื่น ไม่เชื่อในมิตรของเราเนี่ยก็อาจจะทำให้เกิดความขัดแย้งนะคะ แล้วก็จะส่งผลกระทบนะคะ อาจจะทำให้ขัดใจกันนะคะ หรือว่าเกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันนั่นเองนะคะ ก็จบไปนะคะสำหรับชาดกสองเรื่องนะคะ ที่นักเรียนได้เรียนในระดับชั้นนี้นะคะต่อไปนะคะ ครูพี่โอก็จะทดสอบความเข้าใจของนักเรียนนะคะสำหรับ เรื่องแบบอย่างการทำความดีนะคะ ที่นักเรียนได้เรียนมานะคะ ทั้งเรื่องราวเกี่ยวกับพุทธสาวก ชาวพุทธตัวอย่าง แล้วก็ชาดกนะคะ ว่านักเรียนเนี่ยมีความเข้าใจแค่ไหนนะคะ เราก็จะให้นักเรียนเนี่ยลองมาช่วยกันตอบคำถามดังนี้ค่ะ มาดูค่ะ ข้อหนึ่งนะคะ ถามว่าพระโสนโกริวิสะเนี่ยตั้งใจศึกษาพระธรรมอย่างมากนะคะ เดินจงกรมจนเท้าแตก แต่ยังไม่สามารถบรรลุพระอรหันต์ได้นะคะ พระพุทธเจ้าได้ประทานโอวาทเรื่องพิณสามสายที่ไม่ควรขึงให้ตึงหรือหย่อนจนเกินไป เพราะจะทำให้เสียงไม่ไพเราะ พระโสนโกริวิสะเนี่ยเมื่อฟังแล้วก็ได้ปฏิบัติตามโอวาทไม่นานก็บรรลุเป็นพระอรหันต์นะคะ จากเรื่องนี้เนี่ยนะคะ นักเรียนได้ข้อคิดนะคะ อย่างไรบ้างจากเรื่องนี้ครูพี่โอนะคะ จะให้เวลานักเรียนนะคะ ห้า วินาทีนะคะ ในการคิดคำตอบนะคะ ถ้าคิดได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาร่วมเฉลยกันเลยค่ะ ได้เวลาเฉลยกันแล้วนะคะ ข้อคิดที่ได้จากเรื่องนี้ก็คือนะคะ ควรทำทุกอย่างนะคะ ด้วยความพอดีนะคะ ไม่ให้มากหรือน้อยเกินไป เพราะจะทำให้เกิดผลเสียต่อตนเองได้นั่นเองค่ะ ข้อต่อไปนะคะ มาดูข้อสองค่ะ อ่า บอกว่าในป่าใหญ่แห่งหนึ่ง พญาราชสีห์และพญาเสือโคร่งเป็นเพื่อนรักกัน อาศัยอยู่ในถ้ำเดียวกัน แต่ก็มีหมาจิ้งจอกเข้ามาขออาศัยอยู่ด้วย และคอยยุยงให้ทั้งสองแตกคอกัน แต่พญาราชสีห์และพญาเสือโคร่งเนี่ยมีความไว้วางใจซึ่งกันและกัน หมาจิ้งจอกจึงรีบหนีเข้าป่าไป นักเรียนจำได้ไหมคะว่าเรื่องราวนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนะคะนักเรียน ครูพี่โอคิดว่านักเรียนต้องจำได้แน่ๆก็คือเป็นเรื่องราวมาจากชาดกเรื่องวันนาโรหชาดกนั่นเองนะคะ ข้อคิดที่ได้จากเรื่องนี้คืออะไรนะคะครูพี่โอให้เวลาห้าวินาทีค่ะในการคิด เด็กๆคิดไว้นะคะแล้วเดี๋ยวเรามาเฉลยคำตอบพร้อมกันค่ะ เรามาเฉลยกันเลยนะคะว่าข้อคิดที่ได้จากเรื่องนี้คืออะไรนะคะ ข้อคิดที่ได้จากเรื่องนี้ก็คือจะต้องมีความไว้วางใจเพื่อนของตนนะคะไม่ทะเลาะกันนะคะด้วยคำยุยงของผู้อื่นนะคะและผู้ที่ชอบยุยงคนอื่นเนี่ยก็ย่อมจะไม่มีใครอยากคบด้วยนั่นเองนะคะต่อไปข้อสามค่ะอาจารย์เสถียรโพธินันทะนะคะเป็นผู้เลื่อมใสในพระพุทธศาสนาค่ะได้ซื้อหนังสือมาอ่านมากมายจนกลายเป็นผู้ที่มีความรู้และความเข้าใจในพระพุทธศาสนาอย่างมากโดยได้นำความรู้เหล่านี้ถ่ายทอดให้กับผู้อื่นทั้งผ่านทางบทความและการสอนนะคะนักเรียนคิดว่า จากเรื่องนี้ที่นักเรียนได้อ่านไปเนี่ยนะคะ ซึ่งอาจารย์เสถียรโพธินันทะเนี่ยก็คือเป็นชาวพุทธตัวอย่างท่านหนึ่งที่เราได้ศึกษาประวัติของท่านมานักเรียนได้ข้อคิดอะไรจากเรื่องนี้นะคะ ครูพี่โอจะให้เวลาห้าวินาทีนะคะ เรามาเฉลยกันเลยนะคะข้อคิดที่ได้จากเรื่องนี้ก็คือต้องขยันนะคะหมั่นศึกษาหาความรู้ให้แก่ตัวเองอยู่เสมอค่ะแล้วก็คอยแบ่งปันสิ่งที่ตนเองรู้ให้กับผู้อื่นที่มีความสนใจด้วยนั่นเองนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะกับเรื่องแบบอย่างการทำความดีของพุทธสาวกนะคะชาวพุทธตัวอย่างแล้วก็ชาดกนะคะถ้านักเรียนนะคะอยากจะศึกษาเพิ่มเติมนะคะนักเรียนก็สามารถที่จะศึกษาได้จากหนังสือเรียนรายวิชาพื้นฐานนะคะสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะคะระดับชั้นป ห้า นะคะโดยใช้คู่กับแบบฝึกปฏิบัติทักษะรวบยอดนะคะสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมในระดับชั้นป ห้า นะคะของอักษรนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะครูพี่โอก็ขอจบเรื่องแบบอย่างการทำความดีเพียงเท่านี้นะคะแล้วพบกันใหม่ในการสอนครั้งต่อไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education